การอุ้มบุญคือการนำสเปิร์มของฝ่ายชายและไข่ของฝ่ายหญิงมาผสมกันภายนอก จากนั้นจึงฉีดไข่ที่ได้รับการผสมแล้วเข้าไปฝังในมดลูกของผู้รับฝากครรภ์ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าแม่อุ้มบุญ การอุ้มบุญมีอยู่ 2 ลักษณะนะคะ คือการอุ้มบุญแท้ที่ใช้สเปิร์มจากฝ่ายชายของคู่ที่ต้องการมีบุตร ผสมกับไข่ของแม่ผู้อุ้มบุญ แล้วฉีดฝังในมดลูกของแม่ผู้อุ้มบุญ ซึ่งวิธีนี้จะไม่มีกระบวนการใดเกี่ยวข้องทางชีวภาพกับภรรยาของฝ่ายชาย เพราะแม่อุ้มบุญแท้คือผู้ที่ให้ทั้งไข่และชีวิต การอุ้มบุญเทียม คือการใช้น้ำเชื้อและไข่จากคู่สามีภรรยาที่แท้จริง มาผสมกันภายนอก ก่อนจะฝากไข่ที่ได้รับการผสมแล้วเข้าไปในตัวของคุณแม่อุ้มบุญ เพื่อดูแลครรภ์จนครบกำหนดคลอด ในกรณีนี้เด็กทารกจะไม่มีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมใดๆ กับผู้อุ้มบุญเลย เพราะแม่อุ้มบุญทำหน้าที่เพียงให้ยืมมดลูกเท่านั้น วิธีนี้จึงได้รับความนิยมมากกว่าแบบแรกนะคะ เพราะผู้ที่เป็นคู่สามีภรรยาได้มีส่วนร่วมในการสร้างชีวิต แม้จะไม่ได้อุ้มท้องก็ตาม บุคคลที่สามารถอุ้มบุญได้นั้นต้องเป็นหญิงอายุระหว่าง 20-35 ปี ที่มีสุขภาพแข็งแรง และต้องเคยผ่านการมีบุตรมาแล้ว ซึ่งหญิงสาวในกลุ่มนี้จะเป็นที่หมายตาของเอเย่นต์ที่จะเข้ามาติดต่อให้เป็นผู้อุ้มบุญ โดยอ้างว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาการมีบุตรยาก พร้อมกับเสนอค่าตอบแทนในการอุ้มบุญแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 400,000 บาท สำหรับการอุ้ม